สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมดดำแชร์อุทาหรณ์หลงผิดติดยาเลิกได้เพราะแฟนตายต่อหน้าถือว่าเป็นการเปิดใจพูดแบบเต็มๆครั้งแรกของมดดำ คชาภาพิธีกรชื่อดังเกี่ยวกับประสบการณ์พัวพันกับยาเสพติดมาหลายสิบปีก่อนในรายการข่าวใส่ไข่ที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีหลังเจ้าตัวได้รายงานข่าวยาเสพติดและถูกหนุ่มกรรชัยเปิดประเด็นเรื่องในอดีตจนทำให้มดดำต้องเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนว่าเคยเล่าให้หนุ่มฟังเคยโดนรวบตึงแล้วยัดไว้ในห้องน้ำหลังจากนั้นก็กลัวไปเลยจากนั้นหนุ่มกรรชัยเล่าเรื่องเมื่อสิบกว่าปีก่อนของมดดำให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนดูว่ากำลังเทคยาอยู่นั่งๆอยู่ตำรวจมาเคาะห้องบอกว่ามีเพื่อนห้องนี้โดดลงไปข้างล่างเหล็กแหลมเสียบบอกตายและมดดำก็เล่าต่อว่าอันนั้นเป็นเหตุผลที่หยุดเล่นเพราะแฟนเก่าเล่นแล้วกระโดดออกไปพอเห็นสภาพศพของแฟนตัวเองก็ช็อกไปเลยเพื่อนก็บอกว่าถ้าเรายังเล่นกันต่อไปแบบนี้ศพต่อไปก็เป็นเราก็เลยเลิกตอนนั้นหยุดเลยเพราะโลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่นอกจากนี้มดดำยังเขียนชื่อใส่กระดาษให้หนุ่มกรรชัยดูและเล่าว่าคนนี้ปีนตึกเป็นสไปเดอร์แมนเลยไม่ตกมาตายก็บุญแล้วเมื่อก่อนยังไม่อันตรายเท่านี้แต่ทุกวันนี้อันตรายถึงชีวิตท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ